เออหมุนหน่อยค่ะหมุนหน่อยลูกเออ
หรือว่าเป็นเป็นท่าตั้งแต่
สนับสนุนโดย Liu-Cha แฟรนไชส์ชานมไข่มุก สูตรไต้หวันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สี่สิบนะ
สวัสดีจ้า
ใช่ค่ะสี่สิบกรัมค่ะ
วันนี้ก็พบกับแก๊งเพื่อนซีนะฮะ จาก Liu-Cha สาขาตลาด Zodiac คลองหนึ่งธัญบุรีจ้า
เลยมานี่อยู่เมื่อกี้
หลังจากที่ลงนามสัญญากันเมื่อเช้าแล้ว หรือพูดง่ายๆว่าจ่ายเงินแล้วนั่นเอง เราก็จะมาเริ่มคอร์สในวันนี้ในการสอนชั่งชาตวงชาจ้า
แสดงว่าชาเขียวนี่คือเนื้อมันน่าจะหนากว่า
ใช้เสร็จแล้วก็พับเก็บ
เข้มข้นเข้ม
ชาแดง
ให้เรียบร้อยนะคุณพี่
ข้นกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวน้องต้องใช้ต่อจ้
หรือเปล่า
เพราะว่า
า
สิบห้ากรัมนะคะ
คุณพี่บอกขอมองนิดนึง
เฮ้ยนึกว่าเก่ง
อ๋อนิดเดียวโอเค โอเค
ลูกค้าหลายท่านก็จะสงสัยว่า เอ๊ะชานมนี่ต้องยกของหนักไหมนะถังน้ำหกลิตรด้วยแหละหนักที่สุดแล้วจ้า
พอดีอีกแล้ว
ค่อยๆเล็งนะคะคุณพี่ขา
เนี่ยยืนถือไหวนะ
หลังจากตวงน้ำได้ปริมาณที่ต้องการแล้วก็เทใส่ไปเลยสิคะคุณพี่ขา
เบามากจริงๆเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยถือเหยือกบ่อย
ใช้เกียร์มันเอ็ม
โอเคค่ะปิด
เค แม่งหนัก
ตั้งไฟรอน้ำเดือดจ้า
มาขวาขวาแล้ว
เปิดฝา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเปิดแบบระมัดระวังเคยเปิดแบบ เอ็ม เค ไหม
มาในธีมซีปึกทีไรก็วุ่นวายอย่างนี้แหละค่ะ
ก็ใส่ชาคนสาม
คนสามที
ทุกคน ใจเย็นๆกันนะคะคุณพี่ขา ชาที่ชั่งไว้ก็ใส่ไปเลยจ้า
คนสามทีนะคะ ไปอ่านต่อ
อันนี้ชาเขียว
ปิดฝาจับเวลาห้านาที
ใจเย็นๆมันร้อน
หอมเนาะ
อ่ะ
ได้
ทนดิ
ทนค่ะ
ทนต่อความร้อนแต่ก่อนพี่ขายขนมก็ทำมัน
ทน ตอนพี่ไปซื้อพี่ต้องบอกเขาด้วยนะคะว่าขอเป็น
ทนกับความร้อน
เหยือกกันความร้อนใช่
พร้อมที่จะลุย
ระวังมือฉันนะ
เนี่ยใกล้ไหม
หนูเทให้ไหมคะ บอก
ไม่
มันก็จะเป็นประมาณนี้นี่
ก็จะเป็นขั้นตอนของการตีครีมชีสจ้า ชีสดีต้องตีดังเอ้ยไม่ใช่ชีสดีต้องตีขึ้นฟองแบบนี้นะคะคุณพี่ค่
อันนี้พี่ก็เอาขึ้นได้เลยไหม หรือว่า ขึ้นได้เลยเนาะ
ขึ้นตรงๆค่ะ
ะ
เอาอีกสักนิดนึง
นี้
พอตีชีสเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ไปเลยจ้า ฟินๆจุกๆไปเลยค่ะคุณพี
เข้ากัน
่ โรยเกล็ดน้ำตาลฉ่ำๆไปเลยค่ะ
พี่กลัวมันเลอะเทอะเฉย
จุดเทียนเวียนดูพี่กับชมพูเคียงคู่เวียนจุดเทียนเวียน
แต่แก้วนี้ก็อร่อยมากเลย
เคียงคู่เวียนลมพัดสะบัดเปลี่ยนพี่กับเนื้อเนียนเนียน มาเที่ยวตลาดนะ
เยี่ยมหลุดเลยอ่ะ
ไม่ใช่เช้ามา
พวงอกคูนวลน้องผิวเนียนนาง
เราชอบเปรี้ยวอ่ะ
อืม
ใส่มะนาวสักยี่สิบ
เทนมหลัง
เลยกึด
อืม
อืมเลิศนมบอกว่าแก้วกลับบ้าน
นอกนอกเหนือหลักสูตร
ไม่ดูดูทรงแล้วนั่นแหละ
อร่อยอร่อย
กลับไปที่ร้านนะอ่าทำเอง
ทำเองกินเองชิมเองใช่ไหมคะ
แอปเปิลเนี่ยแอปเปิลเนี่ยทำเอง
นี่เราก็จะสี
Kiss for you.
ก็คือเพื่อนนะคะก็คือเปิดสาขาแฟรนไชส์ของ Liu-Cha แล้วเราพอไปชิมแล้วก็อร่อยแล้วก็ราคาชานะคะก็คือราคาถูกแต่คุณภาพค่อนข้างโอเคเลยหอมมีเอกลักษณ์แล้วก็ท็อปปิ้งราคาถูกด้วย ก็หนึ่งเลยค่ะแฟรนไชส์ก็คือราคาไม่ได้สูงสองเลยค่ะเราเชื่อว่า
ป้าทำคนเดียว
รสชาติมีเอกลักษณ์แล้วก็อร่อยค่ะ มาเรียนก็คิดว่าน่าจะเมนูเยอะมากเลยสี่สิบ
ตื่นเต้น
ห้าสิบ หกสิบรายการน่าจะแบบว่ายากอะไรเงี้ยแต่พอมาเรียนแล้วอะค่ะก็คือสนุกแล้วก็จะมีสูตรก็คือไม่ได้ยากอยู่ที่ใจค่ะ หนึ่งเลยนะคะเราต้องตั้งเป้าหมายสองเลยค่ะอยู่ที่ใจอย่ากลัวค่ะว่าทำแล้วจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ สามก็คือลงมือทำค่ะถ้าเราคิดแต่ไม่ลงมือทำจะไม่เกิดความสำเร็จค่ะ
นี่
เรียนที่ไหนอะ
โอเคค่ะ
เออ
มงลงไปเลย
ไอชิลีไหม
ก็สาขานะคะจะเป็น Liu-Cha Zodiac คลองหนึ่งนะคะอร่อยแล้วก็เป็นชาที่ดี
แล้วก็แม่ค้าสวยค่ะ
ค่ะ เชิญมาชิมแล้วก็มากันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ